ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่พีก่อนนะคะฮะ
เอามะเขือไปปลูกก็ได้นะนี่เยอะแยะ
โอ้
มีเป่าด้วยนะ
เออมินมีเป่าด้วยนะเอาไปดูดิป้าดาทำอะไร ป้าดาปลูกอะไร
ปก
ไปดูดิ
น่ารัก
ป้าลาปลูกอะไร
ปลาร้าปลูกสลัดจ้า
โอ้ป้าลาปลูกสลัดแล้ว
ป้าดาปลูกสลัดเลยโอ้โหอาบน้ำ
ปลาเผา
อาบน้ำเรียบร้อย
ชุดนอนแล้วเหรอ
ไว้กินกับปลาเผาจ้า
โอ้
ขอหน่อย
ป้าดาขอหน่อยนะ
ขอหน่อยนะลูกอ่ะ
โอ้
น่ารักจังเลย
อืมอาบน้ำเรียบร้อย
หวานหวานหวานลูกหวานตรงนี้หวานตรงนี้นี่นี่
วาง
หวานลงไว้ในแป้งเล
วาง
ยอ่า
ปลูกข้าวโพดได้แล้วนะ
เดี๋ยวเราก็
ไม่ทำเลยอะเป๊ะนะ
ไม่ดำเลยเหรอลูกอ่ะอ่ะแกะเอาในถุงอีก
เออฝั่งมันจะปลูกข้าวโพดไม่ใช่เหรอ ยังไม่มีเม็ดเลย เอฟ ซี เอ้ย
นี่เราก็ทำแบบนี้นะนี่ นี่ให้มันเข้าเข้าเข้ากับดินนะ อืม
ไม่ดำมันไม่ออก
มันไม่ออกเหรอลูกมันหมดหรือเปล่าคะ มันหมดไหมคะฮะ
มันบด
หมดแล้ว
ต้องไม่ช่วยใหม่
ต้องมาชื้อใหม่
ต้องไปซื้อใหม่ค่ะมันหมดแล้วเนาะ
หนูต้องมายืนเหนือเหนือลมลูกมายืนเหนือลมตรงนี้เนี่ยเพราะว่าหนูอาบน้ำแล้วตรงนี้ตรงหน้าประดาเนี่ยลูกโอเค
ตับตับ
อืม
จับจับจับ
เพราะว่าไปอยู่ด้านหลังฝุ่นฝุ่นเข้าจมูก
เราก็ได้แล้วหนึ่งแป้ง
เนี่ยมะเขือเนี่ยเอาไปปลูกได้
เป๊ะ
จ๋า
เป๊ะ
อะไร
เป๊ะใหญ่
จ๋าหนูเอาปากไปโดนอะไรมา
ให้ดูกันดิกันดี
มาทายอีตาดิกมา
นะ
ให้ดูดิกันติ
อามินน้อยปลูกหน่อย
โอ้
มันหมดแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
มันหมดแล้ว
ยังไม่ซื้อใหม่
ทีนี้เราก็เอาตอฟางใส่
ต้องไปซื้อใหม่
ต้องไปชื่อใหม่เหรอนี่ไงนี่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 
<laughs>
ดูดูดู อุ้ย มีหรือเปล่า อืม
ฟางเราก็มี
เอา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 
นั่น
เอาอันนี้มา
เม็ดผักหอม
เอาอันนี้มา
อืม
ฮะ
เอานี่ไหมบะสัน
อันนี้คือเม็ดผักบุ้ง
ไอ้นั่นคือเม็ดอะไรเนี่ยที่ไอ้ไม่น้อยอ่ะ
เม็ดผักหอมอ้าวเม็ดเมิดพี่น้อง
เอา
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สะพูดอยู่ตั้งนานใช่ไหม
อืม ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะฮะ แกะให้หน่อยมีแปรงหรือยังคะ แปรงของเอ็นมินอยู่ไหนคะ
ปลูกกับป้าดานี่แหละวันนี้
แปรงของเอ็นมินอยู่ไหนลูก
ปลูกกับป้าดา
นี่นี่อ่ะ
เกะให้หน่อย
อ่ะให้มินน้อยไปปลูกนะนี่ ไปให้มินน้อยไปปลูกเด้อขุดแปลงเด้อ เออขุดแปลงเลยป่ะลูก
ปลูกแบ่งได้นะ
ปลาลาน
บ้านบ้าน
เอานี้ไปใส่
ไปที่บ้านย้ายก่อน
ไปบ้านลงมือแล้ว
ไม่รอแกะให้หน่อย
หืมเดี๋ยวเพิ่งแกะลูกขุดแป้งก่อน ขุดแป้งก่อนเดี๋ยวขุดเอามะเขือก่อน
เฉา แม่นี้อะไรเบ๊ะ
เม็ดผักนะลูกเอาไว้ให้ป้าดาปลูกนะ
เบ๊ะหนูแกะได้นะ
หืม
ขุดไปทั้งดินแล้วมันจะได้ไม่เหี่ยว
แม่
เออปลูกไปทั้งดินเลย
แกะให้หน่อยนะ
ใส่ก็แปะใส่แปะใส่เลย
เบ๊ะแกะให้หน่อย
หืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ ไอ้ต้น
ป้าดาจะทำแปลงกับลูกยังไม่ได้ทำแปลง
นั่นเหรอ
ต้นใหญ่นู่น
อืม
มา
อ้าว สับหักมันเลย โอ้โห
เอาออกเลยดอกไม้ไม่ได้
โอ้โหฮะ
ออกเลย
ดอกไม้ก็เอาออกบ่
อืม
มาดอกไม้จ๋า
ยายเหรอ
ย้าย
ย้ายด่วน
ย้ายด่วน
ยายโดนอีกแล้ว
<laughs>
ย้ายด่วนซะแล้วนะจ๊ะ
ป้าดาป้าไทยบ้านย้ายด่วน
หมดแล้วเปล่า
ย้ายต้นไม้นะคะทุกคน ไม่ได้ย้ายอะไร ส่วนมินน้อยตอนนี้ก็ไปคัดเลือก ผักให้ป้าดาแล้ว
อืม อืม ย้ายด่วน หืม เอาไว้เอาแนวมันแนวมันค่อยเอาไว้อยู่เป็นก็
อืม
เครื่องก็สอบแล้วค่อยเอาว่าแล้วสิค่ะ
ถ้าปลูกไว้ ปลูกไว้มันก็งามเด้
เนี่ยงามๆจ้ะ
อาป้าดาจะไปปลูกตรงไหนมะเขือล่ะ
ยังไม่รู้ยังหาที่ปลูกก่อน
แล้วพี่ก็ย้าย
มาขอจักสองต้น
เอาเลยจ้ะเอาเลยเอาเลย ต้นงามๆไม่เหี่ยว
มันไม่เหี่ยวใช่ไหม
เอาดิ เอาดินไปด้วย
อืมเอาแต่รากมันก็เหี่ยวสิ
อืม
โอ้ อย่าให้ด่วนนะต้นมะเขือเราไปปลูกไว้
ถ้าเป็นเนี่ยกินหวัดไม่ไหวแต่เรายังไม่รู้เป็นมะเขืออะไรเลย
แมน
หืมโทรศัพท์คอย
<laughs>
พี่น้อง
นี่ มะเขือพันธุ์ป้อมๆนะนี่พันธุ์ป้อมๆเห็นไหม
เนี่ยมันมีลูกแล้วผมไม่รู้มะเขืออะไร
สังเกตได้นี่สังเกตได้มันลูกป้อมๆมะเขือคางคก
อืม
อ๋อ
น่ะ
นะ
เออมะเขือคางคก
เออ ใหญ่อย่างนี้นะเนาะ
เออ
นี่
เออ
ใช่อยู่ที่หน้าบ้าน
สุดสุดซอยแล้วค่ะ
อืม
หน้าบ้านลุงที่กกอกไง
อืม
เห็นไหมที่เขาประดาอยู่แถวกระท่อมนะแกหวานไว้น่ะ
อืมอืม
บ้านอันนั้นนะ
ก็ยังได้กินอยู่ตอนนี้เลยนะ
ก็นี่แกเม็ดมาหวานนั่นแหละ
เออบ้านประดาพี่ไรบ้านยาที่สุดซอยพี่ละ
อืม เอา ไปมิ้นเราไปปลูกมะเขือกันอย่าเอาของประดาไปเล่นนะลูก ฮะ อย่าไปเล่นของประดานะลูก เดี๋ยวเราปลูกมะเขือกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอาบน้ำเดี๋ยวให้เล่นอยู่กับเจ้าก่อน เสียงใครมา เออ เออ เอาไว้รด เออ โอ้ยปูอันมะเขือ โอ้แน่นจังเลย โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เสียงอะไร โอเค ได้แล้วมะเขือของเรา เดี๋ยวเอา มะละกอมาปลูกอีกนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ